ตอนนี้จะข้างในข้างใน เออไม่รู้ดิ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย ย้าย ฮะ
เขาจะบอกว่าเขาอ่ะเขามันเออ จำจำอยู่เว้ยแต่เขาเลี้ยวผิดซอย
<laughs>
ก็เลยหาไม่เจอเลยไม่ไปนะ
กลับบ้านน้าใหม่
ไม่นะเดี๋ยวนะคุณรับบ้านนะ
ปิดหน้าต่างเบียร์ปิดหน้าต่าง
ไม่ต่างนะ
เออปิดเลยปิดเลย
หืม
ปฏิกิริยาออกซิเดชัน มีสนิมกิน
ง่ายไง สมมติตอนบ่ายจะไปไหนก็ได้ขับไปง่าย
เอาเบียร์ไปปลุกอาร์ตกันปะ
ไม่ต้องไปปลุกไอ้นัทด้วยแล้วไม่เอานะขับรถไปส่ง แล้วเราจะไปไง
นะเป็นจิกแล้วนะเว้ย
สิบจิกเลยวะเอาหนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสี่พีมันจะแตกขนาดไหนวะ
ไม่มันกดทำแบบอันไหนวะ
มันแตก
ก็ตั้งไปหมดจนเวลา
คนตาสายตาคนเราเทียบกับพิกเซล
หมดอะไรนะ
หมดจนเวลา
ระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางไปยังน้ำตกซับพลู ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับพลังงานนะครับ พลังงานนะครับมีความสำคัญมากต่อสิ่งมีชีวิตครับ เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะดำรงชีวิตอยู่ได้จะต้องอาศัยพลังงานเพื่อให้เกิดกระบวนการหรือปฏิกิริยาต่างๆ จะเกิด ที่ซึ่งจะเกิดขึ้นในเซลล์ของเรา เรียกกระบวนการนี้ว่าเมตาบอลิซึม ซึ่งจะต้องอาศัยพลังงานเพื่อก่อให้เกิดปฏิกิริยานั้น ถ้าปราศจากพลังงานเซลล์ที่เป็นส่วนประกอบต่างๆของร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้น สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะตายลง นอกจากพลังงานที่อยู่ในรูปของสารอาหารแล้ว สิ่งมีชีวิตก็ยังใช้พลังงานในรูปแบบอื่นๆอีก ยกตัวอย่างเช่น พลังงานแสง พลังงานความร้อน และพลังงานไฟฟ้าครับ โดยพลังงานนะครับ แบ่งออกได้เป็น สอง ประเภท ได้แก่พลังงานหมุนเวียนและพลังงานสิ้นเปลืองครับ พลังงานหมุนเวียนนะครับ มีอยู่หลายอย่างเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น พลังงานน้ำ พลังงานน้ำนะครับ แบ่งออกเป็นพลังงานน้ำขึ้นลง และพลังงานคลื่น ประโยชน์ของพลังงานน้ำนะครับ ก็คือพลังงานน้ำเป็นพลังหมุนเวียน ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ไม่หมดสิ้น เครื่องกลพลังงานน้ำสามารถเริ่มดำเนินการผลิตน้ำได้ในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อนำพลังงานน้ำไปใช้แล้ว น้ำก็ยังคงมีคุณภาพเหมือนเดิม ยังสามารถนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เหมือนก่อนที่จะนำมาผลิตพลังงานครับ และพลังงานลม พลังงานลมเป็นธาตุธรรมตามเอธาตุตามธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความกดดันของบรรยากาศ และแรงจากการหมุนของโลก สิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเร็วของลมและกำลังลม ประโยชน์ของพลังงานลมก็คือ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความสมดุลด้านพลังงานที่ดีเยี่ยม ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วครับ ต่อไปนะครับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานจากดวงอาทิตย์ครับ ได้แก่แสงและพลังงานของความร้อนที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง พลังงานแสงอาทิตย์ยังแบ่งออกได้เป็นสองส่วนใหญ่ๆ ได้แก่พลังงานที่เกิดจากแสง และพลังงานที่เกิดจากความร้อน ประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือ การผลิตน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการพาณิชย์ การพัฒนาเชื้อเพลิงทางเลือก การติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อสร้างพลังงานให้กับรถไฟฟ้า การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ส่งผลให้การจัดการบริหารงานพลังงานไฟฟ้าของช่องทางการสื่อสารมวลชน นอกจากพลังงานข้างต้นที่ผมได้กล่าวมา ยังมีพลังงานอื่นๆที่สามารถพบได้ในประเภทของพลังงานหมุนเวียน ได้แก่พลังงานใต้พิภพ พลังงานจากสิ่งมีชีวิต พลังงานปรมาณู พลังงานจากชีวมวล แกลบ ฟืนและถ่าน ประเภทต่อไปนะครับ ประเภทพลังงานสิ้นเปลือง พลังงานสิ้นเปลือง ได้แก่พลังงานน้ำมัน ของเหลวที่สกัดออกจากซากพืช ซากสัตว์ แร่ธาตุบางชนิด เช่น ถ่านหิน ซึ่งทับถมกันมานานนับหลายร้อยพันปี จนกลายเป็นของเหลวที่อยู่ใต้พื้นพิภพ ซึ่งมนุษย์ได้ขุดเจาะขึ้นมาจากแหล่งกำเนิด แล้วผ่านกระบวนการกลั่นกรองจนกลายเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดต่างๆ ประโยชน์ของเอ่อพลังงานน้ำมันนะครับ ก็คือใช้ในการทำงานของเครื่องจักร ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนรถยนต์ ต่อไปนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่รับจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานรูปแบบอื่น เช่น จากพลังงานแสงแดดแสงแดด น้ำมันก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน และพลังงานปรมาณู และอื่นๆ ประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือทำให้เกิดแรงหรือพลังงานกล ใช้แทนแรงงานคนได้ ทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กได้ ทำให้เกิดแสงสว่างได้ นอกจากพลังงานเหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ยังมีพลังงานอื่นอื่นๆที่สามารถพบเจอได้ในพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ได้แก่พลังงานก๊าซธรรมชาติ พลังงานชีวมวล หินน้ำมัน ทรายน้ำมัน ถ่านหิน เป็นต้นครับ
โอ้เริ่มเย็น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 เจี๊ยบ
คนมาอยู่
สำนัก
สำนักธรรมเลย
สำนักสงฆ์
น่ากลัวแล้วนะ
เย็นเจี๊ยบ
กูรู้สึกขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วอะ
ขนาดไม่ได้เดินนะ
โอ้น้ำตกเขาหินอัคนีจริงๆด้วยว่ะมีน้ำตกอยู่จริงๆด้วย
เอาอย่าไปกัน รีบไปรีบกลับ
ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือรองเท้าก็ไม่พร้อมเลยนะ
โทรศัพท์เขาอยู่ไหนวะ
รองเท้าบอมไก่พูดด่วนนะเออ มันอาจจะกินได้หรือไม่ได้ก็ได้นะระวัง
ถ้าบอกดูมันดูแบบว่าน่าจะสภาพย่ำแย่ใช้ได้ถ้าเกิดลงน้ำ
หน้าตากูเลย
ทางเขาไม่ได้ปสร้างให้ลงน้ำ ไม่ถูกสร้างให้เรา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเรื่องพลังงาน
ระวังระวัง เดินป่าไหมครับมีแล้วมั้ง
นี่
ไม่โจโฉ
เห็นไหมครับ
โจโฉ
นี่ไม้มันกระดิกพลังงานลม
โจโฉ โจโฉโจโฉ
เฮ้ยโจโฉ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวแล้ว
โจโฉเรามีโจโฉ อะไรไต่ขาโจโฉผม ตอนนี้เรากำลังกินเพื่อนของพวกเรานะครับ
นี่คือเนื้อของเพื่อนผม
นี่นี่คือเนื้อของเพื่อนผมนะ
เดี๋ยวมันเข้าทางนี้จริงเหรอวะ
เออ
ไม่ใช่อีกทาง
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
มันต้นไผ่ใช่ปะมึงดูดูต้นไผ่วะที่มันแบบมันผ่านสงครามที่อะไรมาเลยมึงดูดิ
นั่นดิ
ไอ้เหี้ยน้องมึงดูดิมันผ่านสงครามที่อะไรมา
ไม่รู้ไปดีกว่า
ต้องต้องมาตามทาง
เออ
ไม่ตามทาง
แต่เมื่อกี้มัน
ลองเดินไปแล้วมันมี
ทางหนึ่งไง
มันมีทางอยู่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไปไม่เจออะไรก็เดินกลับ
อืม
ในป่าแล้วมีโจโฉข้างบนก็ไม่มีอ่ะเออไม่โจโฉอยู่
คือเออมันจะโฉทำด้วย
โจโฉ
เออแค่มอสมันมอส
ไม่ไม่ไม่ สบายใจ มองโจโฉ
สบายใจละ
สักพักโจโฉ นี่ของพวกผมเลยครับ
เอเมน
เออนี่มัน
ไหนว่าเทมโบลีน อ๋อเทมโบลีนจริงด้วย ถาวรพันเกี่ยวเลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ระวังสไลด์ลงเหวนะ
หรือจริงๆเราเราอาจจะไปอยู่อีกทีใต้น้ำตกเลย
เออ
แต่อีกทางหนึ่งจะเป็นทางไปข้างบนก็ได้นะเว้ย
ก็เป็นไปได้เพราะเรากำลังเดินลง อันตรายว่ะรองเท้าโคตรลื่นเลย
ไม่เขาก็ไม่คิดว่าจะได้
เพราะถ้าเองกิ้งถ้าเองกิ้งลงมาพวก
เฮ้ยผมจะกลัวเพราะเรามีโจโฉ ลำบากลมบนชิบหาย ครับ ไม่ลึกเหรอ
จริงๆอ่ะเราควรให้ตากล้องอ่ะไปอยู่ข้างหน้าเว้ย
มามาแต่ก็อยู่ข้างหลังนี้แล้วแต่ก็กลัวแต่ก็กลัว เฮ้ยเสียง
ไม่ระวัง
นี่มันเสียงฝนหรือเสียงน้ำตก เดี๋ยวนะถ้าเกิดพื้นลื่นนี่ชิบหายนะ
นี่มา
ถ้าเกิดฝนตกพื้นลื่นนี่ชิบหายนะเพื่อน โอ้ขึ้นขึ้นผมขึ้น
เนี่ยอย่างเงี้ย
จริงฝนตก อีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยขออีกหน่อยอีกหน่อย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออ เชื่อมันโจโฉกู
ฝนหยุดฝน
เป็นไงโจโฉนำหน้าไป
อีกแป๊บเดียวกลับแล้วนะมันลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวตายกันหมด
เฮ้ยนี่ไง
ป่ะกลับกัน
กลับเลยเหรอ
อืม อันตรายอันตราย
เนี่ยจริงๆมันนิดเดียวเนี่ยมาทางเนี้ย นะมันลื่นอ่ะ แย่แย่แย่ล็อกไปเนี่ย ทำไมถ่ายแบบนี้ไหม ไม่เราต้องกลับอยู่ดีไอ้แกอันตรายฝนตกแบบเนี้ย
เออ
กูยังไม่อยากไปแผ่นสิบสามองศา
เดินไปสักของสักของจุด เป็นไงบ้างครับคุณบอก
ฝนตกครับ
ฝนมันตกนะฮะ
เอ้ยแต่มันตกมันตกแรงไหมถ้ามันไม่ตก
จะต่อ
แรงไหมพี่ มากกว่าเดิมอีกวะ ไม่ถ้ามันลื่นอ่ะ ตรงนี้ไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเกาะตรงนี้ไว้ ใครเนี่ย หาหินน่ะมึงหาหินแล้วเหยียบเกาะไว้
ก็กิ่งหัก
กระเป๋า
ตามโฉบไปนะตามตัวนี้ตามให้เอ้ยเวียน
อะไรนะ
ไปนะภูมิ
ไปบอกที่ป่า โจโฉไปไกลแล้วไง
โจโฉไปไหนโจโฉไปไหนเนี่ย
โจโฉตึงไง รอด
ตะกล้องด้วยตะกล้องลื่นพื้น มีหินอยู่ผม หน้าจอขึ้นเตือนอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่ได้อ่าน ในที่สุด หลังจากความพยายาม มันจะลาป่วยจริงอันเนี้ย สุดยอดภูมิหินอัคนี ไม่ไม่ใช่หินอัคนี
ไม่เป็นไรไหม
ลื่น
โอ้รองเท้าไม้ไม่พร้อมอ่ะ
เราตะกล้องด้วย
ตัวน้ำตัวน้ำมันโตซิกแซกไม้ซิกแซกไม่มาถ่ายรูปก่อนสักรูป เนี่ยก็ถ่ายเนี่ยแล้วก็หันไปด้านหลัง
แล้วก็มีคนลื่นตกน้ำอะไรไง
ต้องอยู่ฮะ
มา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 เดี๋ยวผมพร้อมตายแล้ว
อาร์ตพออาร์ตพอมันจะได้อยู่ในตำแหน่ง
ไปไปไปภูมิภูมิภูมิยืนใกล้ยืนใกล้กันยืนใกล้กัน
จะเล่นนะ
เบียร์หันมาเบียร์หันมา หนึ่งสองสาม แล้วถ่ายคลิปในหน้าตลอดเลย ไม่เป็นไรค่อยกลับเอา ใช่นี่ฝนน้ำ หินอัคนี เล่นน้ำไหมภูมิ
บอกป้าเปลี่ยนชุดกันดีกว่าโดด
ภูมิไปไหนแล้วอะ มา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 พอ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 
ลงน้ำเลยปะ
กลับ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 
ลงน้ำเออ
ไม่ลง ลงใส่ภูมิ
ปกติน้ำใสไหมครับ
เอาเบียร์เบียร์ ถ่ายเขาสักรูปดิเบียร์ถ่ายเขาสักรูปดิ ไม่รูปเลย
แป๊บนึง อ่ะถ่ายให้ไม้หน่อย
มันไม่เห็นอ่ะไม้ยืนตรงเนี้ย โหย อาร์ โอ จี คือ
ไอ้ยกูเอาด้วยกูเอาด้วย
เดี๋ยวมามาเอ้ยถ่ายด้วยมา
เอา
ไปถ่าย
โอ้โห
คนละรูปได้ได้ได้รูปใหม่
เอาจีสายลุย
<laughs> นี่เอาไว้เล่นเกมไม่ใช่เหรอ
มันต้องถ่ายแนวนอนปะ ไม้ไหน
เออไม่ดูนี่
แมลงอะไรอะ
ไม่
แมงมุมเหรอ
ไม่ดูนี่
มันไม่มันซูม
ไรโฟกัส
เอ้ยมัน เออมันไร้โฟกัส
ต้องแตะ ไม่โฟกัสอะไรต้องแตะ
บอกมันแตะอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่มันอยู่นี่
เฮ้ยไม้อะไรบนหัวอะ
เฮ้ย
เอาหัวเอาหัวลง
อยู่นี่ไหมมันแตะ
อะไรติดหัวมึงอะไม้ โอ้ อย่าบอกให้มัน ไม่รู้เหมือนกันเหมือนแมลงวันเลย
ถ้าไอ้นะอยู่ตรงนั้น
ไอแฟนอยู่
อามอยู่ก็อามก็
ไอแฟนอยู่ไอแฟนหัวใจวายตาย
กูไก่มันสู้มันดิ
เอาเอาบอม
ข้าวทำไม
โอ้ ปิดปาก
เจ๊แล้วไหม
สี่ข้อหนึ่ง
เออว่ะไอ้เหี้ยชิบหายละ
อะไรนะ
คือตรงที่เราเหยียบอะคือตรงนี้
เหยียบอ๋อ
<laughs> หลังเปื้อนไหมภูมิ
เก่งเขาเหมือนกันไหม
ถุงเท้า เพิ่งได้ใส่เมื่อวันนี้เลย <laughs> เท้าใหม่
มึงดูขา มึงดูขากูดิ
ทำไมไม่ถอดนะบอม
โอเคเดี๋ยว
ไอ้น้องมึงดูขากูดิไอ้น้อง
ไม่ ไม่คิดว่ามันจะเปื้อนขนาดนี้เว้ย
ดูขากูดิ ยับ
ไม่ล้างไงไหม
ไหนกันล้าง
มา
อะไรนะ
ดูบอก
จริงๆเราเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
วาย มันก็น้ำตกเหมือนกันเหรอ
มาครับผมขากลับ
เป็นไงบ้างครับ
ยอดสนุกมาก
ภาพรวมแบบเซลฟี่ปั๊ม ไม้ Thai หน่อย
โอเค